สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิมลพรรณ สังข์ชู วันนี้จะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่ในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ คำถามแรกนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ มีข้อดีอย่างไร
สามารถใช้ในการบินไปสถานที่ต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ค่ะ และมีความสะดวกสบายและประหยัดเวลา
มาสัมภาษณ์คนในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ คำถามที่สองนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิมีข้อเสียอย่างไรคะ
มีข้อเสียอาหารแพง เสียงเครื่องบินดัง รบกวนบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกอร ขำสกล วันนี้จะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่ในพื้นที่สุวรรณภูมิค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิมีพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
สามหมื่นสองพัน ไร่ค่ะ หรือประมาณ ห้าสิบจุดหก ตารางกิโลเมตรค่ะ
สนามบินสุวรรณภูมิเคยเป็นพื้นที่อะไรมาก่อนคะก่อนที่จะสร้าง
อ๋อ เคยเป็นหนองน้ำมาก่อนค่ะ แต่ว่าผู้คนเรียกว่าหนองงูเห่า
สวัสดีค่ะนางสาวมยุรุพรหมนางเลขที่สี่สี่สองวันนี้จะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่บริเวณใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ค่ะอยากสัมภาษณ์ว่า คุณรู้ไหมคะว่าสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไงบ้าง
สนามบินสุวรรณภูมิมีความสวยงาม และสนามบินสุวรรณภูมิมีขนาดใหญ่และทันสมัยนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายที่จะเดินทางมีความปลอดภัยสูง มีบริการที่ดีมากๆค่ะ ทุกๆทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายค่ะ
ของสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ค่ะอยากสัมภาษณ์ว่าคุณรู้ไหมคะว่าสนามบินก่อตั้งขึ้นเมื่อใดแล้วอยู่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะสนามบินสุวรรณภูมิก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาวเฉลิมรัตน์ แก้วกูล มสี่ทับ สิบสองเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ วันวันนี้เราจะมาถามกันนะคะ คุณคิดว่าการมีสนามบินสุวรรณภูมิมีโทษอย่างไรคะ
มีค่ะ มีผลกระทบ ต่อ ต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน รอบข้างด้วยค่ะ
คุณคิดว่าการมีสนามบินสุวรรณภูมิมีประโยชน์อย่างไร
มีประโยชน์ ส่งเสริมเศรษฐกิจ และการ ท่องเที่ยว และการค้า ระหว่างประเทศ